สำหรับช่วง Boxset ในวันนี้นะครับเราจะไปรู้จักกับผู้กำกับระดับคลาสสิกอีกคนหนึ่งก็คือ
ค่ะ
Michelangelo Antonioni นะครับเขาเป็นอย่างไรไปชมกันได้จากคุณไกรวุฒิจุลพงศธรครับ
สวัสดีครับสำหรับช่วง Boxset วันนี้นะครับเราก็จะพาทุกท่านไปพบกับผู้กำกับชื่อก้องอีกคนหนึ่งของโลกนะครับ ณยุคปัจจุบันนี้หลายคนคงได้เคยได้ยินชื่อหนังของหว่องกาไวซึ่งเป็นหนังที่มีความโรแมนติกแล้วก็เจ็บปวด ขณะเดียวกันเราก็คงเคยได้ยินชื่อหนังของอภิชาติพงศ์วีระเศรษฐกุลซึ่งเป็นหนังที่เน้นกับพื้นที่เวลาและบรรยากาศ สิ่งที่เหมือนกันของทั้งสองคนนี้นะครับก็คือทั้งสองคนนี้เนี่ยต่างเป็นผู้กำกับที่ได้รับอิทธิพล ไม่มากก็น้อยนะครับจากผู้กำกับท่านนี้ Michelangelo Antonioni Michelangelo Antonioni นะครับก็เป็นผู้กำกับชาวอิตาเลียนที่โด่งดังตั้งแต่ยุค 60 จนถึงยุคปัจจุบัน เขาเป็นผู้กำกับที่ขึ้นชื่อมากนะครับในการเป็นหัวหอกของการทำหนังแนวกวีก็คือหนังที่มีความเชื่องช้าไหลเอื่อย มีเนื้อเรื่องที่ เล็กน้อยหรือมีเนื้อเรื่องที่สเปะสปะไม่ได้เป็นโครงสร้างหลักๆอย่างที่หนังฮอลลีวูดควรจะเป็นซึ่งไอลักษณะเหล่านี้เนี่ยมันมีผลอย่างมากกับหนังศิลปะในยุคปัจจุบัน Antonioni มีหนังที่โด่งดังมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Blow Up ซึ่งเป็นหนังคลาสสิกของโลกหรือว่าหนังอย่าง Zabriskie Point หรือว่าหนังอย่าง Red Desert แต่อย่างไรก็ดีหนังที่โด่งดังที่สุดของเขานะครับเป็นหนังไตรภาคชุดหนึ่งซึ่งเป็นไตรภาคที่พูดถึงโรคร้ายของมนุษย์ โรคร้ายในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเชื้อโรคนะครับแต่หมายถึงความเศร้าเหงาเปล่าเปลี่ยวแล้วก็ความสัมพันธ์ที่บกพร่องจิตวิญญาณที่แตกสลายของมนุษย์ซึ่งก่อนหน้าเขาเนี่ยไม่ค่อยมีคนทำหนังสักเท่าไหร่ที่สำรวจเรื่องเหล่านี้แต่เขาเนี่ยแหละครับที่ถือได้ว่าเป็นหัวหอกคนสำคัญที่มุ่งสำรวจเรื่องเหล่านี้ในโลกภาพยนตร์
Tu devi sempre sporcare tutto.
หนังเรื่องแรกในไตรภาคชุดนี้นะครับก็คือ L'Avventura เป็นหนังที่ถือว่าเปลี่ยนวิธีการมองของภาพยนตร์ไปโดยสิ้นเชิงนะครับ
Anna?
Ma non so.
ลาเวนตูล่าเล่าเรื่องของ แก๊งคนหนุ่มสาวไฮโซกลุ่มหนึ่งนะ ครับที่ร่องเรือไปเที่ยวเกาะแล้วอยู่ดีๆผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มนี้เนี่ย
Mi pareva di sentire una barca.
Anche stamattina la storia del pesce cane non era mica vera.
ก็ หายตัวไปจากเกาะ จากนั้นเนี่ย คนรักของผู้หญิงคนนี้แล้วก็ผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็กลายเป็นพระเอกนางเอกคู่ใหม่ซึ่งทำหน้าที่เดินทางออกตามหาการสาบสูญของผู้หญิงคนนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
Ma perché lo dice solo adesso?
หนังเรื่องนี้ได้ชื่อว่าไม่มีพล็อต คือเนื้อเรื่องดำเนินไปเรื่อยๆอย่างสเปะสปะไร้ทิศทาง แต่ขณะเดียวกันเราก็จะเห็นว่ายิ่งพวกเขาได้เดินทางไปมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งเห็นภาวะ ภายในของพวกเขา
Cosa dice?
ว่าช่างสับสนพลุ่งพล่านและล้มเหลวทางจิตวิญญาณเหลือเกิน
Che cosa dice? La prego. Cosa c'entra Anna in tutto questo? Venga.
หากเราชื่นชอบหนังของหว่องกาไวนะครับเราก็คงจะจดจำภาพของจางม่านอี้ ใส่ชุดกี่เพ้าแล้วก็เดินไปตามตรอกซอกซอยต่างๆด้วยความเปลี่ยวเหงาภาพเหล่านี้แหละครับจะเป็นภาพที่เราเห็นได้บ่อยครั้งในหนังของ Antonioni ในหนังเรื่องที่2ของไตรภาคนะครับมีชื่อว่าลานอตเต้ เป็นหนังที่ Antonioni ได้รับเกียรติจากชานเมโรนางเอกหนังชื่อดังของฝรั่งเศสมารับบทเป็นหญิงสาวที่เดินทางมาพร้อมกับสามีเพื่อมาเยี่ยมเพื่อนที่ป่วยไข้จากนั้นเธอก็เดินไปรอบๆเมืองครับ Antonioni โดดเด่นตรงที่เขาให้ฉากหลังของหนังเรื่องนี้เนี่ยแทนค่าความสัมพันธ์ที่กำลังจะล่มสลายของคู่รักคู่นี้ ภาพเมืองที่เก่าแก่ที่ผุพัง หรือภาพงานปาร์ตี้ที่วุ่นวายที่ทั้งสามีและภรรยาเนี่ยได้เดินเข้าไปสามารถเป็นตัวแทนของความล้มเหลวของชีวิตคู่ของทั้งคู่นะครับ
Non andiamo subito a casa. Passiamo di qua, ti spiace?
เสน่ห์คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับในงานของ Antonioni ซึ่งเราเห็นได้ชัดอย่างยิ่งในหนังเรื่องที่ 3 ที่ชื่อว่า The Eclipse ในหนังเรื่องนี้นะครับ Antonioni ได้สร้างความเหนือชั้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับโดยการที่ฉากเปิดของหนังเรื่องนี้เนี่ยกินความยาวประมาณ 5 นาทีเป็นภาพของชายและหญิงคู่หนึ่งอยู่ในห้องเดียวกันแต่ทั้งคู่แทบจะไม่พูดอะไรเลยแต่สีหน้าและแววตาของพวกเขานั้นสามารถถ่ายทอดความรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวได้อย่างน่าตื่นตะลึงเลยล่ะครับ
Di, ma i tuoi genitori vivono sempre al buio?
เสน่ห์ที่ผมได้กล่าวไปนะครับก็คือเสน่ห์ในตัวของโมนิก้าวิตติ นางเอกคู่บุญของ Antonioni ซึ่งปรากฏในหนังทั้ง3เรื่อง มันเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้เลิกลากับผู้ชายคนหนึ่ง ฉากจบของ The Eclipse นั้นสำคัญมากนะครับ แล้วก็สามารถใช้เชื่อมโยงกับงานของคุณเจ้ยอภิชาติพงศ์ได้ดี กล่าวคือในฉากจบนี้ซึ่งกินเวลายาวนานหลายนาที พระเอกและนางเอกได้หายตัวไปจากเรื่องแล้ว เหลือเพียงสถานที่ สถานที่กลายเป็นตัวละครเอกไปแล้วครับ และผู้ชมก็ได้นึกถึงแต่ความทรงจำที่พระเอกและนางเอกเคยมีให้กับสถานที่แห่งนี้ มันเป็นความทรงจำที่ลอยละล่องอบอวลอย่างเศร้าสร้อยอย่างเปล่าเปลี่ยว และมันอาจบอกเราว่าสุดท้ายแล้วมนุษย์นั้นช่างบอบบางและไร้ตัวตนเหลือเกิน ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับหนังของ Michelangelo Antonioni ซึ่งผมคิดว่าคงจะเป็นจุดเริ่มต้นอย่างดีเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการศึกษาหนังอาร์ตสไตล์เชื่องช้าสำหรับสัปดาห์หน้านะครับช่วง Boxset ก็จะพาทุกท่านไปพบกับผู้กำกับหนังชื่อก้องโลกอีกแน่นอนครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ
Bioscope.